10แล้วอันนี้อะไรกี่นาที
อันนี้ก็จะเป็น 15
อืม
15เป็น30
15
เอ้ย15 20 25 30 35 40 45 50 55 60
1 ชั่วโมงมีกี่นาที
60 นาที
แล้วถ้าสมมุติเข็มสั้นอยู่ที่เลข6เข็มยาวอยู่ที่เลข11อ่านว่ากี่โมง
6เข็มยาว
เข็มยาวที่เลข11
เข็มยาวที่เลข11เข็มสั้น
อยู่ที่เลข6
อยู่ที่เลข6
อ่านว่ากี่โมง
6โมง6โมง11ไม่ใช่สิ6โมง11นาทีไม่ใช่
อันนี้กี่นาที
5
อันนี้
10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 6โมง55
อ่ะแม่ลองทำสิอ่ะแม่ลองทำอันนี้11โมง11โมงตรงเข็มยาวไอ้เข็มสั้นอยู่ที่เลขอะไร11โมงตรง
เดี๋ยวนะคะจะเลย11โมงตรงเข็มสั้นกับเข็มยาวจะอยู่ตรงกันเลย
อันนี้กี่นาที
นี่เหรอ ก็5นาที
อันนี้ถ้าเข็มยาวอยู่เลข1อ่านว่ากี่นาที
อันนี้ถ้าเข็มยาวเข็มยาวอยู่เลข1
กี่นาที
กี่นาที5 10นาที11โมงถึงเลข1นี่ใช่ไหม11โมง5นาที11โมง10นาที11โมง15นาที11โมง <coughs> 20 <coughs> นาทีเฮ้ย
กี่นาทีถ้าเลข5เข็มยาวที่เลข5
20นาที25 30 35 30 35 40 21 40 40 45แล้วก็มา45 50 50แล้วก็50 55
55
พอเข็มนี้มาถึงตรงนี้
อ๋อเรียนอยู่